ใครที่อยากไลฟ์สดใน Tiktok แล้วยังทำไม่เป็นหยุดดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะคลิปนี้ครูจะมาสอนวิธีการไลฟ์สดแล้วก็บอกเงื่อนไขด้วยค่ะว่าเราจะไลฟ์สดใน Tiktok ได้ยังไง ข้อแรกเราจะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนค่ะ ข้อที่ 2 ต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป ถ้าเรามีเงื่อนไขครบแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะไลฟ์ใน Tiktok ได้แล้ว ไปดูวิธีการกดปุ่มไลฟ์สดแล้วการตั้งค่ากันค่ะ เพื่อนๆเข้ามาในหน้าช่อง Tiktok แบบนี้แล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มบวกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ปุ่มไลฟ์ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสามารถไลฟ์ได้แล้วปุ่มไลฟ์ตรงนี้ก็จะโชว์ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็จิ้มไปได้เลย ในหน้าของการไลฟ์ค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องสนใจอันดับแรกเลยนั่นก็คือหัวข้อของการไลฟ์ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตั้งหัวข้อในการไลฟ์ของเราได้เลย ตำแหน่งที่ 2 ค่ะ ตรงนี้หมวดหมู่ของการขึ้นไลฟ์ของเรา ซึ่งเราสามารถเลือกได้หลากหลายหมวดหมู่นะคะ เลือกหมวดหมู่ให้ตรงกับหัวข้อที่เราจะไลฟ์ลำดับต่อไปค่ะ ตรงนี้แก้ไขเป้าหมายไลฟ์นั่นก็คือของขวัญที่เราอยากจะให้คนดูเขาส่งให้กับเราค่ะ เราสามารถจิ้มเข้าไป แล้วไปเลือกของขวัญที่เราตั้งเป้าเอาไว้ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ เลือกได้แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะตำแหน่งต่อไปที่ครูอยากจะให้เราดูนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ ตรงแต่งสวยนะคะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะให้การขึ้นไลฟ์ของเราดูน่าประทับใจ เราก็สามารถมาแต่งสวยได้ที่ปุ่มนี้ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะเล่นเอฟเฟกต์นะคะในไลฟ์นะคะของเราก็จิ้มไปที่ตรงปุ่มเอฟเฟกต์ได้เลยลำดับต่อไปนะคะสำหรับใครที่จะขึ้นมาไลฟ์ขายของนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องสนใจเลยก็คือปุ่มนี้นะคะ ปุ่มของธุรกิจนะคะ เป็นปุ่มที่จะให้เราสามารถเลือกสินค้าขึ้นไปไลฟ์กับเราได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็จิ้มเข้าไปแล้วก็เลือกสินค้าขึ้นไปได้เลยนะคะ เมื่อเราเซตทุกอย่างตรงตามที่เราต้องการแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆก็สามารถจิ้มไปที่ปุ่มตรงนี้นะคะ สีแดงคำว่าเริ่มไลฟ์ได้เลย เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไลฟ์ใน Tiktok ได้แล้วล่ะค่ะ